โอ้ยผมก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้เราก็กด เข้ามาผิด วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า Nightmare Bonnie นั่นเอง นี่นะครับ Nightmare Bonnie เป็นระดับ Secret นะครับ ตีเป็นติดเลือดไหลเนาะนะครับผมนะ damage 2,000 ไป 4,000 อันนี้คือไม่มี buff นะ วงกว้าง 12 ไป 15 ไม่มี buff นะครับ cooldown 1.5 ไป 1.2 นั่นเองนะครับท่านผู้ชม buff ที่ผมได้จะเป็น buff Shadow นะครับ นะ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะไปรีวิวในอีเวนต์ละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้อีเวนต์กำลังจะออกในอัปเดตนี้ในวันที่วันเสาร์เนาะ นี่ครับพร้อมกับจะ re-season ด้วยนะครับผม ก็ใครยังไม่มีอะไรก็รีบมาฟาร์มเหมือนกัน ซึ่งอีเวนต์ผมงอมมาก ไม่มีแบบ ไม่ค่อยอยากฟาร์มเลยนะท่านผู้ชม นะครับมา เดี๋ยวเราก็ เข้าเลยละกันเนาะเจอกันใน map ครับผม let's go แล้วผมเดี๋ยวก็จะเลือกเป็นด่าน5 Nightmare เลยนะ ไม่รู้ไหวหรือเปล่า เราต้องมาลองดูกันนะครับท่านผู้ชมนะ เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยครับ ผมก็จะวางผู้กายเป็นตัวต้นเกมไป เช่นเคยนะ โบะมาตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้จะมีคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปสอน AFK แบบนี้นะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็วางไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนผมอัพเอาตอนผม เรียกไง วางอะไรครบทุกอย่างแล้วเนาะ โอเคครับผม โอเคผมก็วางอะไรเสร็จที่เรียบร้อยเนาะ ค่าวางของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 15,000 นะครับ เดี๋ยวผมวางตรงไหนดี ตรงกลางไม่น่าได้ จะไหวไหมเนี่ย ยังไงตัวนั้นเกมของเราไหวอยู่แล้ว ผมวางตรงนี้แล้วกันนะ นี่ครับ damage เริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ 4,000 นะ buff Shadow วงกว้าง 15 cooldown 1.5 วิ ใช้ค่าทั้งหมด 20,000 นี่ครับ อัปเกรดไป damage 5,000 วงกว้าง 16.3 cooldown 0.4 ใช้ค่าทั้งหมด 25,000 นะท่านผู้ชมนะ ข้างหลังดูยังไหวอยู่ ผมบอกเลยว่า มันโหดมากนะ เจ้าพระมังกายเนี่ยนะ 25,000 นะครับ damage 6,000 วงกว้าง 17.5 cooldown 1.3 วินะครับ ใช้ค่าทั้งหมด 30,000 แล้วต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ นะ <coughs> เดี๋ยวเราฟาร์มตามไปก่อนละกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะวาง buff ตอนอัพตันเนาะ เพื่อให้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดทีเดียวเลยนะครับ จาก 8,000 จะไปเท่าไหร่ ใครมีตัว buff damage Shadow นี่จะยิ่งดี เอ้ยไม่ใช่ Shiny Shadow แล้ว ตัว buff damage Shiny จะยิ่งดีนะครับ เพราะว่า damage ของเขาเนี่ยจะพุ่งไปถึง 12,400 damage เลยนะครับ อ่ะ อัปเกรดตันไป damage จะอยู่ที่ 8,000 วงกว้าง 18.8 cooldown 0.12 วิเนาะ ไม่ใช่ 1.2 วิ นะครับ อ่ะ เมื่อเรา buff วงให้เขา อ่ะ มาดูแค่ buff วงก่อน buff วงก็จะเป็น อ่ะ กดเดี๋ยว อ๋อ อันนี้ buff damage ผมวางผิดตัว ไม่เป็นไร อ่ะ buff damage มานะครับ ก็จะอยู่ที่ 9,920 นะครับ ก็ขึ้นมาประมาณ 1,920 เนาะ ต่อมาก็ buff damage นะครับ unit ตัวนี้วางได้หมด 3 ตัวนะ อ่ะ ไม่ใช่ buff damage buff ระยะนะ buff ระยะ buff ระยะเนี่ยจาก 18 ก็จะขึ้นมาทั้งหมด 23.3 เลยนะท่านผู้ชมนะ ข้างหลังดูไม่ค่อยไหว ผมต้องวาง buff damage ไว้ตรงนี้นะ แล้วก็วาง buff ระยะ ไว้ให้พวกพับเพชรนะ แล้วก็เอา Nightmare Bonnie วางอีกตัวนึงครับ แล้วเราก็จะขาย Nightmare Bonnie แล้วก็มาวางตัวนี้แล้วกัน ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะพอใช้เลยนะ ใครมีก็บอกเลยว่าแหลมจัดนะครับ แล้วก็ จะได้มีเจ้า Nightmare Puppet ด้วยนั่นเองนะ เคลียร์ไป ตอนนี้เวฟ15แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่น่ามีมอนอะไรหลุดเข้าแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะวาง Nightmare Bonnie อีกตัวหนึ่งตรงนี้ บอสออกมาแล้ว บอสเลือดทั้งหมด 375,000 เลยนะครับ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย รู้สึกเหมือนจะไม่ไหว เดี๋ยวผมขายเป็น ผมขายพวกนี้ เราจะขายทุกอย่างไปวางข้างหน้าเลยแล้วกันนะครับ 15,000 วางอีกตัวหนึ่ง วันนี้บอสจะตายไหมนะ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวซอยบอสเลยนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเขาตีติดเลือดไหลนั่นเอง นี่คล้ายๆ Spring Trap เลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มี Spring Trap เนาะ บอสค่อยๆเดินลงมา ซึ่งไปเนี่ย เหมือนค่านี่จะตีโหด แต่ตัวนี้ถ้าวางตัวเดียวเคลียร์มันก็ไม่ได้โหดนะ แต่ต้องวางเป็นหมู่ครับ เนี่ยเห็นไหม วางเป็นหมู่ปุ๊บคือโหดเลย สำหรับเจ้า Nightmare Bonnie นะครับ ดู เรียบร้อยครับ จบเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเจอกันหน้าล็อบบี้ครับผม let's go โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการรีวิวเจ้า Nightmare Bonnie เนาะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับนะ ก็มีมาเท่านี้นะคลิปนี้ไม่ใช่เหมือนกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม